สิ่งที่อยากจะฝากทุกท่าน มีเรื่องเดียวครับผมอยากจะฝาก นิทานเรื่องหนึ่งให้ท่าน ได้รับฟัง เรื่องที่ผมจะเล่านี่คือเรื่องกล่องของแพนโดล่านะครับกล่องของแพนโดล่าแพนโดล่าก็ Pandora นะครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีชายคนหนึ่งชื่อแพนโดล่านะครับ เขาก็ออกเดินทางไปเรียน หนังสือไปผจญภัยในที่ห่างไกล เหมือนกับพระอภัยมณีทำนองนี้ฮะต้องออกไปเรียนหนังสือ แล้วก็เมื่อเรียนจบอาจารย์ก็ให้กล่องมากล่องหนึ่งนะครับกล่องเล็กๆบอกว่านี่ให้เอากลับบ้านให้เอากลับเมือง ระหว่างทางห้ามเปิดกล่องนี้เด็ดขาด เพราะว่าถ้าเปิดกล่องนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นหรือมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น แต่ถ้ากลับไปถึงเมืองแล้วเปิดกล่องเนี่ยก็จะพบแต่สิ่งดีๆเมื่อแพนโดล่าเดินทางกลับมา ระหว่างทางใช้เวลาเป็นเดือนนะฮะกว่าจะเดินทางถึงเมืองตัวเองเนี่ย ระหว่างที่กลับมาก็ทนไม่ไหว ในที่สุดก็เปิดกล่อง เมื่อเปิดกล่องออกมาในกล่องจะมีภูต ภูตนี่ก็คือผีหรือเทพเจ้าตัวเล็กๆนะฮะ ก็มีเทพเจ้าแห่งความดีลอยออกมาเทพเจ้าแห่งความงดงามลอยออกมาเทพเจ้าแห่งความรักลอยออกมาเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ลอยออกมาในขณะเดียวกันก็มีเทพเจ้าหรือมีภูตที่ไม่ดี เช่นภูตแห่งความเกลียดชังภูตแห่งความโหดร้าย ภูตแห่งความอิจฉาริษยาภูตแห่งความหยาบคาย สิ่งเหล่านี้หลุดออกมาทั้งหมดจากกล่องของแพนโดล่า แพนโดล่ารีบปิดกล่อง ในกล่องยังเหลือภูตอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับปิดไว้ได้ ขณะที่กำลังปิดกล่องนั้นเทพเจ้าทั้งหลายก็กระจัดกระจายกันออกไปนะครับในโลกของเราก็เลยมีทั้งเรื่องที่ดีเรื่องที่เลวเรื่องที่เหมาะเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควร มีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์นะครับ ตัวภูตตัวเล็กๆหรือเทพเจ้าตัวเล็กๆที่อยู่ในกล่องนั้นก็เคาะกล่องแล้วบอกว่า ให้ฉันออกไปด้วยให้ฉันออกไปด้วย แพนโดล่าบอกว่าไม่อยากให้ออกมาแล้วเพราะว่า สิ่งที่ออกมาในโลกนี้มันมีทั้งดีทั้งเลวมันมากเกินไปแล้ว กล่อง ตัวภูตหรือเทพเจ้าที่อยู่ในกล่องบอกว่าให้ฉันออกมาด้วยเถอะ ฉันคือเทพเจ้าแห่งความหวัง ฉันคือเทพเจ้าแห่งความหวังที่เราเรียกว่า Hope H-O-P-E นะครับ ให้ฉันได้ออกไปช่วยคนในโลกนี้ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งคนในโลกนี้ มีความทุกข์ยากคนในโลกนี้ท้อแท้ คนในโลกนี้หมดกำลังใจ เหมือนพวกเราซึ่งเคยผ่านมาในชีวิตหลายครั้งเราท้อแท้หลายครั้งเราหมดกำลังใจหลายครั้งเราหวังและไม่ได้สิ่งที่หวัง แต่อย่างน้อยถ้าคนเรายังมีความหวัง เราก็ยังสามารถที่จะประคับประคองชีวิตเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้ววันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จ ผมเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังเพื่อจะบอกกับทุกท่านครับว่าขอให้ชีวิตของเราทั้งผู้ที่ ยังอยู่ในระบบราชการ และทั้งผู้ที่เกษียณไปแล้วขอให้มีชีวิตอยู่ด้วยความหวัง โดยเฉพาะผู้ที่เกษียณอายุไปแล้ว ขอให้ท่านมีความหวังในชีวิตว่าเราจะมีชีวิตที่ยืนยาว มีชีวิตที่มีสุขภาพแข็งแรง มีชีวิตที่ครอบครัวเป็นสุข มีชีวิตที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีชีวิตที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น และมีชีวิตที่สำเร็จสมตามที่มุ่งหวังทุกประการ ผมฝากเรื่องนี้ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆที่เกษียณอายุและพวกเราทุกคน และในโอกาสสุดท้ายนี้ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ดลบันดาลให้ผู้เกษียณอายุทุกท่านตลอดจนผู้ที่ร่วมกิจกรรมอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ได้พบแต่ความสุขตามที่พวกเรามุ่งหวังให้ประสบความสำเร็จในชีวิตให้มีครอบครัวที่อบอุ่น ให้มีความรักที่ยาวนาน และที่สำคัญที่สุดให้พวกเรา เป็นพี่ที่ดีเป็นพี่ที่พวกเราสามารถพึ่งพิงเช่นวันนี้ ตลอดไปขอบพระคุณมากครับ